สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมื้อนี้อยู่กับผมคือเก่ากับผมห้วยสนาบ channel ครับผมมื้อนี้ หลังจากที่ผม ปรับปรุงภูมิทัศน์ เรื่องทำโคกหนองนาโมเดลแล้ว ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับผม เดือนกว่าๆเดี๋ยว มื้อนี้ ผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ ไปเบิ่งบรรยากาศ ที่ปรับปรุงโคกหนองนาแล้ว ได้ประมาณเดือน กว่าๆนี่ มีความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วสำหรับโคกหนองนา <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศที่ผมปรับปรุงโคกหนองนากับผมว่า ไปฮอดไสแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเพื่อนๆครับบรรยากาศโคกหนองนามื้อนี้ ไปกันครับผม
สิมาลายแคน
อ้าวมื้อนี้มาติดตามครับผมมาติดตาม กระท่อมทำใจครับผมที่สั่งทำไว้เอาไว้ไปที่ ไอ้โคกหนองนาโมเดลของผมครับผมมื้อนี้เดี๋ยวติดตามครับผมมื้อนี้ว่ามันจะสวยงามส่วนใดก็ติดตามตอนมัน เลี้ยวแล้ว ผมก็จะเอาไปลงไว้ที่โคกหนองนาที่ผม เออสั่งขึ้นมาใหม่ครับผมเดี๋ยวติดตามแล้วกันครับผมเพื่อนๆครับผม ติดตามตอนต่อไปครับผม มาติดตามงานครับผมมื้อนี้บ้านไม้ไผ่ครับผมมื้อนี้ ช่างมันกำลังดำเนินงานกำลังขึ้นโครงครับผมกำลัง
ย่านลูกชายนะอยากอยากนอนก่อน
บรรยากาศครับผมผม เออติดต่อช่างทำกระท่อมไม้ไผ่ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปลงไว้ที่ โคกหนองนาของผมครับผม
ว่าสิชื่อแบบนี้วันนาได้นอน
นี่ครับ ช่างผู้เพิ่นเฮ็ดครับผมนี่แหละครับผม
ลงป่า
ตอนนี้กำลังขึ้นโครงครับผมของผมติดตามครับผม
ยกซ้ายแล้วหน้าปฏิ
มาดูความคืบหน้าของบ้านไม้ไผ่ครับผมมื้อนี้
ยาขามอดหมูเท่านี่ เบิกก็เนี่ยก็ สองพันสี่นะ
วันนี้มาติดตามดูงานอีกครับผมใกล้เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันครับผมใกล้จะเสร็จแล้วรอ ตกแต่งข้างในครับผมข้างนอก อ่ามื้อนี้มา ติดตามกระท่อมบ้านกระท่อมไม้ไผ่ครับผม ภายในครับผม มุง หลังคาไฟหญ้าแล้วมื้อนี้มามื้อนั้นยังบ่ทันละ มุงหลังคาครับผมเดี๋ยวก็ เหลือ ข้างในครับผม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับผม มาแล้วครับ <laughs> ที่รอคอยมาแล้วครับผม <laughs> กระท่อมไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่เรามาแล้ววันนี้มาถึงแล้วครับผมวันนี้
โอ้ย ผมลงอีนี่
อ้าวกำลังเคลื่อนย้ายครับผม <laughs> ลงแล้วมื้อนี้
ลูกไปบ้านถึงไปถึงพุ่น
อ่าเดี๋ยวเอาไปติดริมข้างนั้น ให้มันว่างข้างทั้งนี้เดี๋ยวต่อเติมเพิ่มเติมอีกทีหลัง โอ้สบายขนาดเพิ่นมาส่ง มื้อนี้เอาลงแบบสบายๆเลย อย่างนาน้อยเรา อ้าว ติดตั้งครับมื้อนี้ อ่าอยู่ หลายวันอยู่ครับพอดีรอสินค้ารอของรอ ปลากระแตะทั้งในมัน <laughs> มื้อนี้เพิ่นมาส่งแล้วมื้อนี้
มาหอดเทียสิ
เออฝามันบ่มาฮอดจักเทื่อเพิ่นสั่งของแต่ว่า เขาบ่อนุมัติครับผมก็เลยแวะเล่นน้ำมื้อเลยได้สั่งของใหม่ก็เลย ซ่าก็เลยนานได้
ไปไปรถเจ้าเห็นแล้ว
ครับผม
ก็
บรรยากาศครับผมมื้อนี้โคกหนองนาครับผมเริ่ม ปรับปรุงภูมิทัศน์ครับผมตกแต่งไปเรื่อยๆครับผม
ผมไม่ได้ไปเลยนะ
บรรยากาศการ ติดตั้ง
ให้เราบอก
โคกหนองนาผมมื้อนี้
ไปก่อน
ติดตามตอนต่อไปครับผมว่ามันสิดูดีส่ำใด
มาจังน้อย
จุดความตัว
ด้วยครับผม
ถ้าบ่ได้ยินจะบอกอะไรเด้อ
บรรยากาศ ลมเย็นดีขนาดได้เทียงน้อยๆมามันโอ้นอนเว้นคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี่ <laughs> เจ้าของมันมาส่งมื้อนี้ครับผม ติดตามครับผมตอนต่อไปสิเป็นแบบใดบาทนี่การตกแต่งปรับปรุงภูมิทัศน์ของผม บรรยากาศครับผมกระท่อมเทียงนาน้อย เทียงนาน้อยยังคอยเธอบรรยากาศครับผม บรรยากาศครับผมพ่อใหญ่เพิ่นมาส่ง ของมื้อนี้ เรียบร้อยครับผมมื้อนี้ ทำภารกิจ <laughs> ส่งมันทุกคนเด้อเอา เอาคนสัมภาระย้ายไปโคกหนองนาเพิ่นแล้วมื้อนี้อยู่นำมื้อนี้ <laughs> จัดไปครับ เอาการเดินทางก็ลุมลายจักหน่อย คือกันแล้วก็ไปดาวอังคารนี่ <laughs> ทางเข้ามาก็ได้ <laughs> ไป ว้าวหมดแล้วโคกหนองนาบ้านนี่ อ้าวได้มองนั่งแล้วบาดนี้เหลือแต่ หลังคามองนั่งอีกบาดนี้ ติดตามตอนต่อไปครับผมโคกหนองนาโมเดล สำหรับวันนี้ก็ เฮ็ด เพิ่งมาแงนไว้แต่ส่วนโฮมครับผมมื้อนี้โคกหนองนามื้อนี้ ติดตามนั่งเศร้าเมื่อยช่วงนี้แดดร้อนขนาดเลยโอ้ บรรยากาศมืดเฮ็ดหลังคาเพิ่งมาเงียนไว้ส้นหุ่มเพื่อนๆเนี่ยแดดร้อนนะครับมื้อนี้ ยังดีที่มันยังมีลมว่อยๆพอให้มันเย็นแหน่จักหน่อยครับเพื่อนๆมีแฮงแหน่จักหน่อยลมเย็นถ้วยๆอยู่ดอกแดดก็ได้ อ้าวการดำเนินงาน มาได้ครึ่งทางแล้วครับผม ต่อเติมที่พักผ่อนหย่อนใจพอได้นั่งซุ่มแซวกันแล้วมื้อนี้ อ่าเจ้าเขามุงราคาก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะใกล้สิโอเคแล้ว
แล้วเอารถให้ไม่กลัว ได้เลยมึงมีปัญหา เอารถเอาจะนี่
อ่าสำหรับเถียงนาน้อยเพิ่มเติมก็เรียบร้อยมื้อนี้ผ่าน อ่าเหลือขั้นตอนต่อไปบัดนี้ครับผมติดตามตอนต่อไปครับผม โอ้ยเอาจนมืดครับของน้ำเนี่ย พูดแล้วมันเนี่ย <laughs> โอ้งานเร่งขนาดเลยครับพี่น้อง โคกหนองนานี่เร่งไปเร่งงานก็ได้ ห้องน้ำครับมันเอาจนค่ำเลยครับมันนี่ตั้งวงกบ เตรียมพร้อมว่าสิเอาให้แล้วภายในคืนนี้ว่าสั้นสร้างไงมาซอยพอดี <laughs> กักขนาด <laughs> โอ้ บรรยากาศโคกหนองนาครับผมระบบไฟกำลังเริ่มมา <laughs> โอ้ยว่าเป็นร้านซุ่มยาดองอะไรมันเปิดทางใต้นี่ ทางนั้นกำลังเร่งของน้ำครับผม ติดตามตอนต่อไปเลยครับห้วยสนาบ โคกหนองนาเนี่ยสิเป็นอย่างไรเนี่ยครับผม สวัสดีเช้าวันใหม่ครับผมโอ้มื้อนี้ เมื่อคืนนี่เอาจนค่ำครับผมเมื่อคืนนี่ลงมา เบิ่งรอบเช้าครับผมตอนนี้ ห้องน้ำครับผม บรรยากาศโคกหนองนาปรับปรุงพื้นที่ ส่วนที่เป็น โคกส่วนที่ สร้างแหล่งที่พักอาศัยเรียบร้อยพอได้ส้นห่มพอได้นั่นกะ ห้องน้ำครับผมเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญ ในการ อยู่ที่พักอาศัยเนาะก็ต้องมีหม่อง ปลดทุกข์ปลดเบาเนาะพี่น้องบรรยากาศครับผมวันนี้ อันนี้ขึ้นโค้งไว้แล้วเรียบร้อย ผ่านไปประมาณจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม ห้องน้ำ บรรยากาศโคกหนองนาครับผมวันนี้ เอาจนมืดเมื่อคืนนี้ คอยปรับปรุงไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวบรรยากาศนกนางแอ่นบินยามมื้อเช้า บรรยากาศครับผม ติดตามตอนต่อไปครับผมว่าบรรยากาศโคกหนองนามันจะ เป็นตะโยบ่ต่อไปครับผมบรรยากาศมื้อนี้ มาติดตามต่อไปครับผมบรรยากาศโคกหนองนาเฮาที่ปรับปรุงภูมิทัศน์ เปรียบใดให้มันสวยงามเป็นตะยูต่อไปในอนาคตครับผมอาจจะใช้เวลานานครับผม ในการ ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อสิ ประสบผลสำเร็จเพื่อสิมีร่มเงาให้เฮา สนเนาะพี่น้องติดตามตอนต่อไปครับผม อ้าวสำหรับมื้อนี้คือสิปิดงานครับผมสำหรับห้องน้ำโคกหนองนาได้ช่างมืออาชีพมา เดินงานให้แล้วมื้อนี้ มื้อนี้ฉาบครับผมมื้อนี้ ฉาบผนังมื้อนี้
ถ้ามีเรื่องก็ทราบก็ได้
โคกหนองนาเนี่ย เรียบร้อยครับผมใส่ประตูคงเหลือแต่หลังคาตอนนี้ยังไม่มีไฟ เรียบร้อย สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป คบกันไป ร้อย ผมถึง สำหรับโคกหนองนาของเรา ห้องน้ำเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะ ติดตามตอนต่อไปครับผมว่า ส่วนที่เป็นโคกเขาจะ พัฒนาปรับปรุงแบบใดบ้างนะติดตามตอนต่อไปครับผม อันนี้ห้องน้ำพร้อมใช้งานแล้วเถียงน้อยๆก็มีแล้วมาเนี่ย บรรยากาศค่ำคืนครับผมที่โคกหนองนา <laughs>